รีวิวกล่องสุ่มรหัส All Star งบ 99 บาท ซื้อในร้านค้านุกเกอร์ช็อปจดทะเบียนการค้าแล้ว เรามาซื้อกันเลยคุณผู้ชม ได้รหัสแบบ 100%นะครับ แล้วก็ได้รหัสแล้วนะทุกคนไปลุ้นในเกมกันเวล 221 มีเทพเงาด้วยนะทุกคน มี 7 ดาวทั้งหมด 11 ตัวนะครับ แล้วก็จะคุ้มไปไหนนะครับ กล่องสุ่ม 99 บาทนะครับ ใครอยากซื้อตามเข้าลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ร้านนุกเกอร์ช็อปเท่านั้น
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องมิวยอนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็มาอยู่กันในแบบ All Star Tower Defense กันเช่นเคยนะครับ ก็มีโค้ดใหม่ด้วยนะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็มีโค้ดใหม่ก็เป็นอัปเดตเล็กนะครับ อัปเดตเล็กอัปเดตเล็กไหมก็ไม่น่าเล็กนะ ไม่น่าเล็กนะคุณผู้ชมก็ไม่น่าเล็กนะ ก็เดี๋ยวไปดูบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับในอัปเดตนี้นะครับ อัปเดตนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ ระบบเล่นอัตโนมัตินะครับ อาจจะไม่ผ่านนั้น100แต่ต้องมีตัวดีๆถึงจะผ่านถ้าเจอบางระบบนี้จะแจ้งใน Discord All Star นะครับ แล้วเคยได้เมียนนะครับ โค้ดใหม่นะครับ auto replay นะครับ ตู้แซสตาร์เก่ากลับมานะครับ แล้วก็ตัวอะไร ตูยูสเกะนะครับ EVO ได้นะนี่ยูสเกะ EVO ได้แล้วก็ ตู้ไว้ใหม่ EVO เทพเงาร่างหญิงนะครับ น้องหมึกมาตู้แซดเปลี่ยนอินใหม่นะครับเพิ่มเฟด damage นะ EPC นะครับ TP เป็นจุดต่างในโลกหนึ่งนะครับ ซื้อเพิ่มไป2เท่า แก้เบสซิ่งเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนะครับ ประมาณนี้นะคุณผู้ชมประมาณนี้นะคุณผู้ชม แล้วก็นี่ครับเทพเงานะมาแรกตรงนี้นะตอนแรกพี่อัดคลิปแล้วอัดผิดนะดิ135นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนี่ <laughs> พี่แรกมา2มันกดแล้วมันก็ไป2ตัวเฉยเลยพี่ก็งงนะ แล้วมันไป2ตัวเฉยเลยไงนี่ก็งงว่าเอ้ยทำไมมันไป2ตัววะ อะไรวะเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันสามารถเทรดได้ไหมนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวจะไปรีวิวด้วยนะเทพเงาเป็นยังไงนะก็น่าจะประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายโอเคครับคุณผู้ชมก็โค้ดนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ในนี้เลยนะครับ แล้วก็จะทิ้งไว้ในลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย